สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ CINE'POP รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยป๊อป รายการที่จะทำให้คุณดูหนังได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ เช่นเคยนะคะว่าคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ทาง truevisions ทั้ง 3 ช่อง ไม่ว่าจะเป็น True Movie Hits True Thai Film หรือว่า True Film Asia นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้หนังที่แพรจะนำมา Proudly Present กันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานกษัตริย์อาเธอร์แห่งบริเตนกันมามากมายนะคะ โดยตำนานของเขาเนี่ยก็เล่าไปถูกถ่ายทอดไปในหลากหลายเวอร์ชันไม่ว่าจะเป็นทางละคร ภาพยนตร์ ละครเวที รวมไปถึงนะคะยังมีเป็นละครโทรทัศน์อีกด้วยพูดแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็เริ่มจะเหมือนกับว่าคุ้นหูกันมากแล้วแหละสำหรับ King Arthur กับดาบ Excalibur อะไรแบบนี้ รวมไปถึงในเวอร์ชันนี้นะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง King Arthur Legend of Sword ค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นการถ่ายทอดตำนานของกษัตริย์อาเธอร์เนี่ยในรูปแบบแฟนตาซี แต่ว่าในเวอร์ชันนี้จะไม่ใช่การเล่าซึ่งธรรมดาอย่างที่เราเคยรู้จักกันแน่นอน ไปติดตามกันดีกว่าค่ะ เพราะคราวนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับการที่วอริเกิร์นลอบฆ่าพี่ชายของตัวเองนั่นก็คือยูเทอร์เพนดรากอนเพื่อที่จะแย่งชิงบัลลังก์จนเป็นสาเหตุให้อาเธอร์ที่เป็นลูกชายของเป็นอาวุธไม้ตาย โอ้โห ไม่ธรรมดาซะแล้ว แต่ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูตัวอย่างกันเลยกับภาพยนตร์เรื่อง King Arthur Legend of Sword ในช่วง CINE'POP Proudly Present ค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างจากเรื่อง King Arthur Legend of Sword ค่ะ เรียกได้ว่าฉากรบเนี่ยอลังการมากนะคะ ขนมาเพียบไม่ว่าจะเป็นแม่มดพ่อมดปีศาจแน่นเฟรมไปหมดเลยละค่ะ แถมยังมีเพลงป๊อปนะคะสไตล์ยุค 90 ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเสน่ห์ของหนังตามฝีมือผู้กำกับอย่างกายริชชี่ที่เคยกำกับภาพยนตร์อย่างเรื่อง The Man from U.N.C.L.E. หรือว่า Sherlock Holmes มาแล้วค่ะ และภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็นำแสดงโดยชาลีฮันแนมค่ะจาก Pacific Rim มารับบทเป็น King Arthur รวมไปถึงจูดลอนะคะ แล้วก็ยังมีเอริกบาน่าอีกด้วย พร้อมด้วยนักแสดงอีกมากมายคับคั่งเลยและที่สำคัญยังได้เดวิดเบคแฮมนักฟุตบอลชื่อดังมาเล่นอีกด้วยละค่ะ ร่วมแสดงในบทของ Black Lake Leader โดยตัวเขาเองนะคะก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Instagram ถึงการเมคอัพใบหน้าสุดน่ากลัว ให้เราได้เห็นไว้ด้วยล่ะค่ะ โห ดูเปลี่ยนจากหนุ่มสุดหล่อกลายเป็นคนมีแผลบนใบหน้าแล้วก็ฟันสกปรกเลยทีเดียว แต่ถ้าใครเป็นแฟนของเดวิดเบคแฮมนะคะ ต้องห้ามพลาดเลย มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยจะแสดงได้เก่งเหมือนเตะบอลหรือเปล่าค่ะ และวันนี้นะคะแพรก็ยังมีสกู๊ปพิเศษจากภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกันด้วยไปติดตามกันดีกว่าค่ะ
There's only one of me.
อีกไม่กี่วันนะคะ ตำนานแห่งดาบ Excalibur ก็จะถูกเล่าขานอีกครั้งใน King Arthur Legend of Sword นั่นเองค่ะ 11 พฤษภาคมนะคะ ก็จะเข้าฉายกันแล้วทั้งในโรงปกติ แล้วก็ในระบบ 4DX ค่ะและนี่ก็คือหนังที่เรานำมา Proudly Present กันในวันนี้ เช่นเคยนะคะ แพรก็มีคำถามให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกัน โดยคำถามก็มีอยู่ว่า ในภาพยนตร์เรื่อง King Arthur Legend of Sword นักแสดงชายคนนี้รับบทอาร์เธอร์ และเขาก็กำลังมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง The Lost City of Z และก่อนหน้านี้ก็ได้แสดงในทีวีซีรีส์ยอดนิยมอย่างเรื่อง Sons of Anarchy นักแสดงชายคนนี้มีชื่อว่าอะไร ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่งมาได้ตามที่อยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นทางอีเมล address รวมไปถึงใน inbox แฟนเพจของรายการเรานะคะ ผู้โชคดีก็จะได้รับของที่ระลึกจากหนังเรื่องนี้ พร้อมกับบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex 3 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง แล้วก็บัตรโยนโบว์ลิ่งไปด้วยเลยค่ะ ได้เวลามาเฉลยเกมส์คำถามจากหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy Volume 2 กันแล้วค่ะ ที่ถามไปว่าพ่อของ Star-Lord คือใคร คำตอบนะคะก็คือ Ego the Living Planet นั่นเองค่ะ เราไปดูรายชื่อผู้โชคดีกันดีกว่านะคะว่ามีใครกันบ้าง แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Walt Disney และ Major Cineplex ด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังรอคอยว่าสัปดาห์หน้า จะมีหนังแนวไหนสไตล์อะไรเข้าโรงกันบ้างจะถูกใจหรือเปล่า ต้องไปดูกันเลยกับช่วงนี้ค่ะ New Movie by Major Cineplex ค่ะ อดใจรอให้ถึงวันพฤหัสบดีกันอีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าหนังเข้าใหม่สัปดาห์หน้าเนี่ยมีหลากหลายแนวให้คุณผู้ชมได้เลือกดูกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ต้องขอขอบคุณนะคะ โรงภาพยนตร์ Major Cineplex Sharing the World Best Entertainment Dream ร่วมสร้างฝันบันเทิงระดับโลกนะคะ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาให้กับพวกเราชาว CINE'POP ค่ะ มาถึงช่วง News Pop แล้วนะคะ ทุกข่าวสารทุกสิ่งของหนังของทุกๆคนที่ป๊อปค่ะ และวันนี้ News Pop ของเรานะคะ ก็มีตัวอย่างแรกจากหนังแอคชั่น thriller ที่เรียกได้ว่าดัดแปลงมาจากนิยายชุดขายดีอันดับหนึ่งจาก New York Times ค่ะ ซึ่งก็ออกมาถึง 15 เล่มด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเรื่อง American Assassin นั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้พระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างดีแลนโอไบรอันนะคะมานำแสดงค่ะ ซึ่งดีแลนโอไบรอันเนี่ยก็หลายๆคนก็จะคุ้นเคยเขามาจากเรื่อง The Maze Runner รวมไปถึง Deep Water Horizon ค่ะ รวมไปถึงยังได้ไมเคิลคีตันนะคะ นักแสดงที่ได้เสนอชื่อเข้าชิงออสการ์จากหนังเรื่อง Birdman อีกด้วย เรียกได้ว่าภารกิจลับครั้งนี้เนี่ยต้องเข้มข้นอย่างแน่นอน จะจริงไหมนะคะ เราไปดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่าจากเรื่อง American Assassin นั่นเองค่ะ American Assassin นะคะ ผลงานของผู้กำกับอย่างไมเคิลคูเอซาก็จะเข้าฉายในวันที่ 14 กันยายนนี้ค่ะ และนี่ก็คือ News Pop ในสัปดาห์นี้สำหรับสัปดาห์หน้า News Pop จะมีอะไรมาอัปเดตต้องอย่าลืมติดตามกันนะคะ เอาละค่ะ หมดเวลาของรายการเราแล้วนะคะ ขอย้ำอีกสักที ว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม CINE'POP ได้ทาง truevisions ทั้ง 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น True Movie Hits True Thai Film หรือว่า True Film Asia ค่ะ รวมไปถึงจะติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันทาง YouTube Channel ของทาง CINE'POP ค่ะ หรือว่าจะติดต่อพูดคุยติชมรายการของเรา ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทางอีเมล address cinepoptruevisions@hotmail.com หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ นั่นก็คือทาง Facebook Fanpage นั่นเอง inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ เข้าไปกันเยอะๆด้วย เพราะว่าในนั้นเนี่ยก็มีเกมให้เล่นมากมายเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แพรก็ต้องขอขอบคุณ Cineplex Studio สำหรับสถานที่ถ่ายทำรวมไปถึงค่ายหนังใจดีทุกๆ ค่ายเลยที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาให้กับพวกเราชาว CINE'POP ค่ะ ที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้เลยจริงๆ นั่นก็คือคุณผู้ชมรายการนะคะ ที่ร่วมดูหนังกับแพรมาตลอดครึ่งชั่วโมงนี้เลยค่ะ วันนี้ CINE'POP แล้วก็แพรต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ